สวัสดีนักศึกษาและผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นทฤษฎีการให้การปรึกษาแบบปรับความคิดค่ะ ทฤษฎีการให้การปรึกษาแบบปรับความคิดหรือที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Cognitive Therapy ซึ่งเราจะใช้ตัวย่อว่า CT กันนะคะ ทฤษฎีนี้ริเริ่มโดยแอรอน เทมคินเบคนะคะจิตแพทย์ชาวอเมริกัน จากประสบการณ์ในช่วงวัยเด็กค่ะที่เบคสามารถเอาชนะความยากลำบากจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ และมารดาที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าทำให้เบคเนี่ยค่ะได้ฝึกฝนการใช้เหตุผลที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆในชีวิตค่ะ ประกอบกับการมีโอกาสได้ฝึกฝนด้านจิตวิเคราะห์ และการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของอาการซึมเศร้าทำให้เบคค้นพบนะคะว่าปัญหาของบุคคลเนี่ยเกิดจากการประมวลผลข้อมูลทางความคิด แล้วก็การกล่าวโทษตนเอง การคาดการณ์สิ่งต่างๆในเชิงลบที่เกินความเป็นจริง ทั้งนี้เบคยังได้รับมุมมองความคิดจากนักปรัชญาชาวกรีกแล้วก็สมัยโรมด้วยนะคะนำมาสู่ความเชื่อของทฤษฎีนี้ค่ะว่าวิธีการที่คนรู้สึกและกระทำขึ้นอยู่กับวิธีการที่พวกเขารับรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ แนวคิดสำคัญของทฤษฎีนี้นะคะเชื่อว่าปัญหาทางอารมณ์ของบุคคลเนี่ยค่ะเกิดจากการรู้คิดที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริง โดยการสร้างการอ้างอิงแบบผิดๆจากข้อมูลที่ไม่เพียงพอไม่ถูกต้อง แล้วก็บั่นทอนตัวเองนะคะจากการรู้คิดที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริงนั้น ดังนั้นเป้าหมายของทฤษฎีนี้นะคะจึงเน้นการปรับเปลี่ยนการรู้คิดที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริงให้ถูกต้อง โดยการช่วยให้ผู้รับบริการปรึกษาเห็นถึงความสัมพันธ์ของความคิด ความรู้สึก และพฤติกรรม รวมทั้งพิจารณาหลักฐานต่างๆที่สนับสนุนหรือต่อต้านความคิดอัตโนมัติเชิงลบที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริง ซึ่งจะช่วยให้ผู้รับบริการปรึกษาเกิดความรู้สึก เกิดพฤติกรรม และก็เกิดความคิดเชิงบวกมากขึ้นค่ะ สำหรับกระบวนการดำเนินการให้บริการปรึกษาตามแนวคิดทฤษฎีแบบปรับความคิดแบ่งออกเป็น 3 ช่วงด้วยกันค่ะ ช่วงต้นนะคะจะเน้นการกำหนดหัวข้อ ตรวจสอบอารมณ์ ปรับข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน แล้วก็มีการจัดลำดับความสำคัญของหัวข้อในการให้การปรึกษา สำหรับช่วงกลางนะคะก็จะเน้นการระบุปัญหาและตั้งเป้าหมาย ให้ความรู้เกี่ยวกับรูปแบบการคิด อภิปรายปัญหาเกี่ยวกับการดำเนินการแก้ไขปัญหา มีการสอนทักษะแล้วก็การติดตามผล และช่วงสุดท้ายซึ่งเป็นช่วงสิ้นสุดนะคะก็จะเน้นการสรุปข้อมูล การทบทวนการบ้าน และก็การให้ผลสะท้อนกลับค่ะ ตลอดระยะเวลาของการดำเนินการให้บริการปรึกษาก็จะมีการประเมินปัญหา และการรู้คิดของผู้รับบริการปรึกษา มีการใช้เทคนิคที่หลากหลายนะคะขึ้นอยู่กับปัญหาแล้วก็เป้าหมายเฉพาะของการให้บริการปรึกษาแต่ละครั้งค่ะ ตัวอย่างของการให้บริการปรึกษาตามทฤษฎีการให้การปรึกษาแบบปรับความคิดนะคะ กรณีศึกษาก็คือปลายมีความไม่สบายใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับแฟน ซึ่งเธอรับรู้ว่าเขาดูห่างเหินแล้วก็ปฏิเสธที่จะใช้เวลาร่วมกันทำให้ปลายรู้สึกเศร้าใจ ผู้ให้บริการปรึกษาก็จะใช้การตรวจสอบอารมณ์ และตั้งคำถามกับความคิดอัตโนมัติที่เกิดขึ้น ซึ่งส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกที่ปลายมีต่อเหตุการณ์ แล้วก็จะช่วยให้ปลายเนี่ยค่ะได้พิจารณาหลักฐานที่สนับสนุน หรือต่อต้านความคิดอัตโนมัติที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริง รวมทั้งพิจารณาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแง่มุมที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ เชิญรับชมค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับปลาย
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ มาด้วยความรู้สึกเชิงลบนิดนึงค่ะ
อ๋ออา
อืม
เกิดอะไรขึ้นครับเพราะจากที่แล้วคราวที่แล้วที่เราคุยกันเนาะปลายก็ออกมายิ้มแย้มแจ่มใส <chuckles> จังหวะที่เราคุยแต่ไม่แน่ใจว่าช่วงที่ผ่านมาปลายผ่านอะไรมาบ้างเนาะถึงทำให้แบบมาถึงอยู่ในจุดนี้ครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืช่วงนี้รู้สึกมีอารมณ์น้อยใจแล้วก็เศร้า
เออ อืม
ค่ะประมาณหนึ่ง
เออเศร้าจากอะไรอะครับเราไปโดนอะไรมาถึงรู้สึกเศร้า
ก็ถ้า ให้เราเลยก็คือเรื่องความสัมพันธ์ค่ะอืม
อาอืมครับความสัมพันธ์กับเพื่อนครอบครัวหรือแฟนหรือใครนะครับ
แฟนค่ะอือฮึ
กับแฟนอาโอเค
ใช่ก็
ครับแฟนเราอายุเท่ากันไหม
พอๆกันค่ะ
พอๆกัน
ไล่เลี่ยกันอือฮึ
อืมครับแล้วเหตุการณ์เป็นยังไงนะมาถึงแบบไปน้อยใจเขาได้อะครับเขาหรือเขาทำอะไรอะ
คือเหมือนช่วงก่อนหน้าเนี้ยค่ะที่เป็นวันหยุดยาว
อืม
คือ หนูกับแฟนอะก็เหมือนมีแผนว่าโอเคเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันแต่เหมือนพอถึงวันนะคะเขาก็แบบ
อืมๆ
ไม่สะดวกแล้วก็เหมือนแบบก็ไปทำงานเลยก็ร้อนรนออกไปโดยที่แบบโอเคไม่ได้คุยกันอือฮึ
เออๆ อืมๆมันเลยกลายเป็นว่าเหมือนเราตกลงนัดกันเนาะแล้วตัวปลายเองก็มีความแบบคาดหวังอะ
อือฮึ
ว่าเราเฮ้ยมันแบบวันหยุดทั้งทีอะแล้วแบบเราต่างคนต่างเรียนต่างทำงานอะไรกันมายุ่งเนาะเราก็เฝ้าหวังว่าไอ้วันหยุดนี้แหละจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้ใช้เวลาด้วยกันแต่กลายเป็นว่าพอเราตั้งตารออ้าวไม่เป็นตามที่สัญญาไม่เป็นตามที่คุยกันไว้
อือฮึ อือฮึ
เขากลายเป็นว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็กลายเป็นแบบเหมือนเขาก็ไปโดยที่เรารู้สึกเราไม่เข้าใจอะ
ค่ะ
พี่เข้าใจเหตุการณ์อย่างงี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะแบบนั้นเลยค่ะ
เออแล้วมันเป็นยังไงต่ออะพอแบบแฟนไปปุ๊บแล้วปลายทำยังไงกับเรื่องนี้ต่ออะ
ร้องไห้ค่ะ <laughs> นั่งร้องไห้กับตัวเองแบบ คือเหมือนเราก็ ไม่รู้ว่าเออทำไมอยู่ดีๆเขาถึงแบบเปลี่ยนไป อะไรเงี้ยคือถ้าสำหรับปายปายก็มองว่าโอเคก่อนหน้านี้เรามีอะไรแล้วก็แบบไปไหนไปกันแต่อยู่ดีๆตอนนี้เขาก็แบบอ่ะไปเลยไม่บอกกันเนี่ยค่ะเราก็แบบเสียใจน้อยใจ
อือๆๆ เออซึ่งเราก็เสียใจเนาะแล้วเรื่องนี้มันเป็นการที่แบบ ทำให้ปลายรู้สึกว่าเขาแบบไม่สนใจเราเราคิดว่าเราดีไม่พอสำหรับเขาหรือเราไม่สำคัญหรือเปล่ามันเราคิดยังไงอะ
หนูรู้สึกว่าแบบเหมือนเขาอาจจะเปลี่ยนไปหรือแบบไม่รักเราแล้วเหมือนเดิมเงี้ยค่ะอืม
ซึ่งอันนี้เราตีความว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นถูกไหมครับ
อืม
ทีนี้ได้มีโอกาสคุยกับแฟนหรือยังนะเรื่องเนี้ยว่าแบบเราแบบฉันรู้สึกเหมือนฉันดีไม่พอฉันแบบเธอไม่รักฉันแล้วอันนี้มันสิ่งที่เราคิดอยู่กับตัวเองหรือยังไม่ได้คุยกับเขาอะฮะ
ค่ะคิดอยู่กับตัวเองแล้วยังไม่ได้คุย
อ๋อยังไม่ได้คุยเนาะยังไม่ได้คุยมันเลยกลายเป็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนั้นน่ะเหมือนกับเรายังไม่ได้เช็กเรายังไม่ได้ตรวจสอบว่าตกลงแล้วเป็นเพราะเราเขาเรียกว่าไม่น่ารักกับเขาเหมือนเดิม
อืม
เขาไม่ได้เห็นเราเป็นที่รักเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่เรารู้สึกเหมือนกับคิดไปแล้วว่าแบบเราต้องไม่เป็นที่รักแน่ๆเลย
อืม
เป็นอย่างนั้นไหม
ค่ะเป็นแบบ
อืมแล้วอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจยังไม่ได้ไปเช็กตรงเนี้ยครับหรือไปคุยว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจว่ายังไม่ไปคุยอะ
ยังไม่ได้มีช่วงว่างตรงกันด้วยค่ะคือก่อนหน้านี้ก็ไม่แค่ไม่กี่วันใช่ค่ะแล้วก็ทำให้ยังไม่ได้มีแก็ปว่างคุยกันเพราะเราก็ทำงานเขาก็ทำงาน
อืม อืม เออกลายเป็นต่างคนต่างทำงานไม่ได้ว่างเนาะ
อืม
มันมีความรู้สึกอย่างงี้ด้วยไหมว่าจริงๆลึกๆฉันก็อยากให้เธอรู้ใจอะฉันงอนอยู่อะ <chuckles>
อืม ใช่ <chuckles>
แกต้องเข้ามาสิอย่างเงี้ย
เอออย่างน้อยก็แบบเขาไม่รู้ตัวเลยเหรอว่า <chuckles>
เออ ฉันโกรธอยู่นะ
เออฮะ
แล้วแบบเราสัญญาไว้ด้วยแล้วมันเป็นสัญญาที่เราต่างก็แบบตกลงร่วมกันงี้เปล่า
ค่ะ
มีไหมเช่นเราวาง plan ทริปคิดว่าน่าจะมีนะแบบ plan ทริปว่าเราน่าจะไปตรงไหนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆก็จริงมันอาจจะไม่ได้แบบว่าโอเคชัดเจนว่าจะต้องไปนะแต่เราก็คือเหมือนคุยกันคร่าวๆว่าเฮ้ยวันหยุดนี้ไปเที่ยวกัน
อาเหมือนตกลงคร่าวๆอะ
ตกลงไว้คร่าว
เออไม่ถึงขนาด plan แต่ว่ารู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์เนี้ยต้องเกิดขึ้นช่วงนี้
ๆอืม
อืมแล้วเราก็งอน <chuckles> รู้สึกงอนงี้เปล่า
เรา
งอน
เราไม่ค่อยแสดงออกว่างอนแต่ในความรู้สึกเราคือเราน้อยใจกับตัวเอง
อ๋อ อือๆๆ
เราจะไม่ค่อยแสดงออกกับเขาแต่เราชอบเก็บมารู้สึกกับตัวเอง
อืม เออแล้วเขาก็ยังไม่ได้เข้ามาหาเราเท่าไรด้วยเปล่า
อืม
เออแล้วพอไม่เข้าหาปั๊บมันก็เหมือนยิ่ง confirm หรือเปล่านะไม่แน่ใจว่าแบบ เที่ยวแกก็เทฉัน
อืม
แล้วพอฉันงอนมีท่าทีไม่คุยด้วย
ก็ไม่ใส่ใจ
แกก็ยังดูไม่ได้สนใจฉัน
ก็ไม่ใส่ใจกัน
เออมันยิ่งดู confirm พวกนี้ยิ่งไปอีกเนาะทีนี้อยากถามนิดหนึ่งครับว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยแฟนเราดูมีพฤติกรรมแบบนี้เรื่อยๆไหมที่แบบว่าเดี๋ยวเทเราเดี๋ยวไม่สนใจตลอดๆหรือจริงๆแล้วตัวเขาเป็นแค่ช่วงเนี้ยแต่ช่วงอื่นเขาไม่ได้เป็น สำหรับตัวปลายมองว่าเขาเป็นอย่างงี้ตลอดอยู่แล้วแหละที่ชอบเทหรือจริงๆที่ผ่านมาที่คบกันมาเนี่ยครับเออเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นอันนี้คบมากี่ปีแล้วนะ
คบมา2 ปีกว่า
เออจาก2ปีที่มีประสบการณ์กับเขามาอะครับเรารู้สึกว่าเขาเป็นยังไงอะ ระหว่างเป็นแค่ช่วงนี้กับเขาเป็นอย่างงี้แหละตลอด
ๆอืม อาจจะแค่ช่วงนี้ค่ะ
อา
อือฮึ
มันแค่ช่วงนี้ฟังดูเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่แตกต่างกับที่ผ่านมาเนาะสำหรับตัวปลายเองที่อยู่ใกล้ชิดเขาอะครับคิดว่าช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นเหรอมันถึงทำให้ตัวเขาแบบเหมือนเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งอะ
คือ
เขาทำงานอะไรนะครับเดี๋ยวถามก่อน
เขาทำงานเป็นแบบว่าเหมือน นักแสดงหรือแบบว่าคนทำงานหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
โอ้ อืมๆๆ
ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเปลี่ยนงานมาณตรงนี้ด้วยคือเหมือนก่อนหน้านี้เขาก็แบบ ทำงานใน part อื่นมาก่อนอือฮึแล้วเหมือนตอนเนี้ยได้โอกาสมาในการที่แบบโอเคทำงานหน้ากล้องมากขึ้นใช่
อืม อืมๆ เออซึ่งธรรมชาติงานนักแสดงเป็นยังไงนะครับเพราะว่าถ้าอย่างพี่เองพี่จะเคยได้ยินว่างานนักแสดงจะไม่ค่อยเป็นเวลาแล้วเวลาออกกองทีคือบางทีข้ามวันข้ามคืนนอนไม่พอไม่แน่ใจว่าของแฟนปลายเจอแบบเหตุการณ์อย่างนี้ในการทำงานไหม
ถ้าเท่าที่สังเกตก็มีค่ะก็คือเหมือนแบบอยู่ดีๆเพื่อนในกองก็โทรมาว่าแบบมีซีนเสียนะอยากให้ชวนแบบมาซ่อมเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออต้องมาซ่อมซีนต้องมาถ่าย
ใช่ใช่ค่ะแต่แบบทำใหม่นะตอนนี้เลยไม่งั้นแสงไม่ทันเดี๋ยวหมดนู่นนี่ซีนหมดเงี้ยค่ะ
เออ อืม เออๆซึ่งพี่เข้าใจถูกไหมว่าตั้งแต่เขาเปลี่ยนงานมาเป็นนักแสดงตรงเนี้ยครับชีวิตดูเขาเปลี่ยนไปด้วย
ค่ะ
แล้ววิธีการปฏิบัติตัวของเขากับเราหรือแม้กระทั่งในความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างเราที่เป็นแฟนเงี้ยครับมันดูเปลี่ยนไปตั้งแต่ตรงนั้นเป็นต้นมา
อือฮึ
เออฟังดูเหมือนถ้าเราเทียบกันตามเส้นเวลาไทม์ไลน์เนี่ยเนาะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่เขาเริ่มเปลี่ยนงาน
อืม
บริบทไม่เหมือนเดิม อย่างงี้แสดงว่าก่อนที่เขาจะเปลี่ยนงานน่ะครับเขาอยู่กับเรายังไงอะ
ก็เหมือนแบบกินมื้อเย็นด้วยกันเนี่ยค่ะแบบส่วนใหญ่ก็กินข้าวด้วยกันบ่อยแต่ว่าพอเปลี่ยนงานปุ๊บก็มีเวลาว่างไม่ตรงกัน
อืม อือๆ เออ
ใช่แล้วก็อย่างนัดล่าสุดก็เหมือนแบบเราก็ไม่สามารถที่จะไปพร้อมกันได้เพราะเวลาว่างเราไม่ตรงกันแล้วเนี่ยค่ะ
อืมๆฟังดูเหมือนกับว่าตัวเขาที่แบบมีการวางตัวกับเราเปลี่ยนไปอาจจะมีการให้เวลากับเราน้อยลงมันเหมือนกับมันอาจจะไม่สามารถตีความได้ว่าเพราะเขารักเราน้อยลงแต่เหมือนกับมันดูมีเหตุการณ์บางอย่างที่เข้ามาแทรกและทำให้เขาจะต้องจัดการอะไรบางอย่างกับเหตุการณ์ที่เป็นการงานเขาอะ
อืม
อืมไม่แน่ใจว่า ตรงนี้ปลายมองยังไงครับ
ค่ะคือปายก็เพิ่งนึกได้ <chuckles> เออมันก็สามารถมองอีกมุมหนึ่งได้ว่า งานเขาเปลี่ยนแล้วก็
อืมๆ
มันก็คงจะเอฟเฟกต์ให้เขาตัดสินใจหรือว่าแบบ มี part ของการกระทำบางอย่างที่เปลี่ยนไปได้คือเราก็มองแต่มุมที่เราคุ้นชินว่าโอเคปกติเราจะได้ไปนะอืม
อืม ซึ่งที่ผ่านมามันเป็นเหตุการณ์ที่ confirm ว่าเรายังมีคุณค่าสำหรับเขาเนาะถูกไหม
ค่ะ
แล้วเราก็มีความสุขดีกับการที่เขาแบ่งเวลาให้เรามากินข้าวเจอเราทุกเย็นได้
อือฮึ
แต่กลายเป็นว่าตั้งแต่เขาเริ่มเปลี่ยนงานมาทำงานเนี้ยมันเหมือนทุกอย่างมันเปลี่ยนบริบทไปเลยเนาะ
ค่ะ
เราก็อดเผลอน้อยใจไม่ได้เพราะว่าเราเคยได้เวลาจู่ๆเวลาเราหายไป
อือฮึ
อย่างเงี้ยครับทีนี้ตัวเขาที่ต้องทำงานนี้อะครับเออทำไมเขาถึงเลือกทำงานเนี้ยจริงๆเขาจะแบบเปลี่ยนงานก็ได้นะเขาแบบเฮ้ยผมไปหางานอื่นก็ได้ทำไมเขาถึงต้องทำงานเนี้ย
อืมความชอบของเขาแหละค่ะคือเขาวางตั้งต้นมาอยู่แล้วว่าเขาอะชอบงานประมาณนี้
อืม อือๆ
ใช่ค่ะก็เหมือนเขาก็คอยบอกมาตลอดว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขามีโอกาสเขาก็แบบก็คงทำมันอย่างเต็มที่
อืมครับแล้วการทำงานนี้มันมีเป้าหมายที่เกี่ยวกับชีวิตคู่หรือว่าครอบครัวเราด้วยไหมครับหรือเพื่อเงินหรืออะไรอย่างเงี้ย
ด้วย จริงๆก็ด้วยค่ะเขาก็เคยคุยว่าแบบเหมือนมันก็เป็นขั้นหนึ่งในการที่ทำให้เขามีความมั่นคงได้ทั้งแบบหลายๆด้านแล้วก็
อืม
เขาก็แบบอยากดูแลทั้งเราแล้วก็ครอบครัว
อืม
เนี่ยค่ะ
ฟังดูเหมือนกับว่าการทำงานของเขามันมีเราในนั้นด้วยเนาะเขาไม่ได้ทำงานแค่เพื่อแบบ ใช้เงินให้ตัวเองอะ
อืม
แต่เหมือนกับฟังดูการทำงานของเขาเขาอยากจะมุ่งมั่นทำงานเพื่อจะแบบมีเป้าหมายส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับเรา
ค่ะ
แต่ว่าแล้วก็เนื้องานนะครับเท่าที่ฟังดูเหมือนเนื้องานเขา เนื้องานมีความต้องการให้ตัวเขาอยู่ตรงนั้นแล้วตารางงานมันค่อนข้างจะวุ่นวาย ซึ่งตรงนี้บางทีมันอาจจะไม่ได้สะท้อนนะว่าตัวเราไม่ได้สำคัญเพราะฟังดูตะกี้เหมือนกับการทำงานของเขามันมีเราเป็นเป้าหมายในการทำงานของเขาด้วย
อืม ค่ะ
ไม่รู้ตรงนี้ปลายคิดยังไงครับ
ก็ จริงๆก็เหมือนรู้สึกดีขึ้นค่ะ
อืม
คือเราอาจจะมองข้าม part นี้ไปว่า จริงๆเขาก็ทำไปเพื่อความสัมพันธ์ของเราแต่ในบริบทที่เปลี่ยนไป
อืม เออครับซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นการคุยของเราโดยที่แฟนเราไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้เนาะ
อา
เพราะงั้นพี่เลยคิดว่าจะดีมากครับถ้าเกิดปลายมีโอกาสได้ลองแบบชวนแฟนคุยเรื่องนี้ดู
อืม
ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเขาบ้างบางทีแฟนของเราอาจจะกำลังรอให้เราเข้าใจอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้เราอาจจะยังไม่ได้เข้าใจเขาทั้งหมด เนาะแล้วมันอาจจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่า จะ confirm หรือว่าอาจจะแบบคล้ายๆยิ่งทำให้สิ่งที่เราคุยกันวันนี้ชัดเจนขึ้นก็ได้
อืม
ว่าอ๋อมันเป็นเพราะว่าตัวเขามีความจำเป็นบางอย่างที่เขาจะต้องทำงาน ตัวเนื้องานก็มีความยากบางอย่างที่เขาต้องบริหารเวลาแต่ขณะเดียวกันตัวเขาไม่ได้ลืมนะว่าเส้นทางชีวิตเขาเนี่ยครับก็มีปลายอยู่ในนั้นนะ
อืม อืม
อันนี้ก็อยากจะชวนให้ปลายลองมีโอกาสได้ เรียกว่าทดสอบสิ่งที่เราคุยกันว่าแบบมันเป็นตามนี้ไหมนะครับและถ้าเกิดได้ผลยังไงก็มาอัปเดตกันได้เนาะ
อืม ได้ค่ะก็หลังนี้ก็คงหาช่วงเวลาคุยกับเขาแล้วก็ยังไงจะกลับมาอัปเดตนะคะ
ได้ครับพี่เอาใจช่วยนะครับขอให้ทุกอย่างราบรื่น <laughs> ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะวันนี้สบายใจขึ้นมากเลยขอบคุณค่ะ
ครับ